ำแรก อืม
อืม มีความมันนะครับกะทิมันจะคลุกเข้าไปในข้าว
ไป สวัสดีครับ เช้านี้พบกับ QOOMAISTUDIO นะครับ วันนี้มากับ playlist อันใหม่ หรือ playlist ของเราอีก playlist หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Mix and Match นะครับ เป็น อี พี ที่สองของเรานะครับ วันนี้มีครูเสนอนะครับ ผู้ร่วมขบวนการ Mix and Match นะครับ ครูเสนอเป็นคนแนะนำนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะทำกินวันนี้มี พระเอกของรายการก็คือกะทินะครับ กะทิยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ เราไม่พูดดีกว่านะครับ เพราะว่ายังไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เดี๋ยวให้ครูเสนอเขาแนะนำดีกว่า ที่คู่กันนะครับ Mix and Match ก็คือข้าวกับกะทินะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้าวกับกะทิเอาไปทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันครับ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับ ที่จะใช้ในการกินนะครับ เดี๋ยวให้ครูเสนอเป็นผู้แนะนำนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นเมนูที่ง่ายนะครับอันนี้ง่ายมากๆง่ายจนน่าใจหายนะครับ จริงๆแล้วอาจจะแปลกสำหรับบางคนนะครับแต่ สำหรับผมแล้วคงไม่แปลกนะครับเพราะสมัยเด็กๆกินกันบ่อยนะครับอันนี้ ทั้งที่บ้านทำให้กินนะครับนะฮะง่ายมากนะครับ อ่าก็จะมีส่วนประกอบก็จะมีข้าว หุงสุกใหม่ๆนะครับอันนี้เพิ่งสุกใหม่ๆเพิ่งดีดเลยตะกี้นะครับเอาอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ครับน้ำตาล
ร้อนๆนะครับร้อนๆ
น้ำตาลนะครับ อ่ากะทิครับ
ชาวเกาะไหม ไม่ใช่
กะทิ
อร่อย
อร่อยดีนะครับ
โฆษณาอีกแล้วโฆษณาอีกแล้ว
นี่นะครับ ถ้าเจ้าของแบรนด์ทราบเมื่อไหร่นะครับก็ขอค่าโฆษณาสักห้าร้อยก็ดีนะครับอ่าฮะ จริงๆแล้วนะครับถ้าจะให้ดีนะครับถ้าอยู่บ้านเรานะครับมีมะพร้าวนะครับผ่าออกมานะครับแล้วขูดใส่เลยนะครับมันจะได้รสชาติได้กลิ่นที่ดีกว่านะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ทำยังไงครับบอกเลยครับว่าง่ายจนน่าเหลือเชื่อนะครับหุงสุกนะครับ จะให้ดีนะครับเป็นข้าวหอมมะลินะครับ มันจะให้รสชาติแล้วก็ผิวสัมผัสกับกลิ่นที่ดีมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับกะทินะครับ อืม ครับจากนั้นนะฮะเราก็คลุกครับคลุกให้มันเข้ากันนะครับ อย่างที่บอกนะครับอันนี้คือการประยุกต์เอานะครับ เพราะว่าแถบนี้นะครับเราจะหามะพร้าวมา เอ่อมะพร้าวสดมาใส่ไม่ได้นะครับก็เลยใช้แบบนี้นะครับเราต้องการความง่ายฮะ กะว่าตื่นขึ้นมาแล้วหาอะไรกินได้เลยนะครับ อะไรก็ตามที่อยู่ในตู้เย็นนะครับเราก็ เอามา mix and match ประยุกต์ใส่นะครับ
ไป ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ข้าวคลุกกะทิของครูเสนอนะครับ เมนู Mix and Match ของเรา มันช่างใสนะครับ จืดชืดมากนะครับ ดูไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวลองกินนะครับ คำแรก อืม เหมือนกินข้าวต้มมัด คล้ายๆกินข้าวต้มมัดนะครับ อร่อย มีความมันของกะทิ ผมคิดว่าถ้าอย่างที่ครูเสนอบอก ถ้าใส่กะทิที่มันคั้นสดๆนะครับ น่าจะอร่อยกว่านี้ โอเคเลยครับ อร่อยมาก เดี๋ยวสักคำ เยี่ยม
อ่ะถึงตาผมแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ จริงๆแล้วเรากินข้าวคลุกกะทิในชีวิตประจำวันเยอะนะครับ แต่ว่าเรา เราอาจจะรู้สึกแปลกใจนะครับ เวลามากินทำกินกันแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ รสชาตินะครับลองก่อนนะครับ อืม มีความมันนะครับกะทิมันจะคลุกเข้าไปในข้าวนะครับ แล้วก็มีรสชาติของกะทิ มีความหอมของกะทินะครับกรุ่นอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่านะครับ ใช้มะพร้าวขูดสดใส่ลงไป อร่อยกว่านี้นะครับ อ่ะทีนี้ถ้ากลิ่นอ่านะครับกลิ่นของข้าวหอมมะลินะครับ มันจะผสมกับกะทิครับ ค่อนข้างจะเข้ากันอย่างลงตัวนะครับถามว่ามันแปลกไหมนะครับ รสชาติเป็นอย่างไร รสชาติจริงเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ Mix and Match
นี่นะครับ ข้าวคลุกกะทิเรากินกันไปได้สัก สองสามคำแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาปิดคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำอะไรแบบง่ายๆนะครับ
ครับ
ของที่มีในตู้เย็นอีกใช่ไหมคุณเสนอ
ครับ
อะไรนะ ครัวอะไรนะ
ครัวตามมีตามเกิด
ครัวตามมีตามเกิดนะครับ อร่อยดีนะครับ เหมือนกินข้าวต้ม ข้าวต้มที่เป็น อ่า ข้าวต้มที่เขามัดแล้วต้มอะครับ
ครับ
คล้ายๆกันเนาะ แล้ว
ครับ
แต่ถ้าผมว่าถ้าเกิดจะให้ดีต้องเป็นกะทิที่คั้นสด
ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะมีครูเสนอแบบใส่ผ้าถุงนะครับ คั้นกะทิสดให้ดูนะครับ
<laughs>
ในครั้งหน้านะครับ
ครับครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เราไม่มีอะไรมากครับ ก็ถ้าใครชอบก็กดถูกใจนะครับ กดไลค์
กดถูกใจนะครับ
กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย